คุณผู้ชมคะนี่เป็นหน้าตาบิลใบเสร็จแท็กซี่นะคะที่แรงงานไทย ในอิสราเอลเนี่ยค่ะได้นำกลับมาเบิกที่กระทรวงแรงงานด้วยนะคะไม่ใช่แค่ค่าตั๋วเครื่องบินเท่านั้นค่ะดิฉันสอบถามแรงงานหลายคนนะคะเขาก็บอกว่าพี่ๆเนี่ยต้องนั่งรถกันออกมาจากแคมป์ที่พักนะคะเพื่อที่จะต้องนั่งแท็กซี่ไปยังศูนย์พักพิงที่สถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟเนี่ยจัดหาไว้ให้ค่ะ อย่างพี่ดิ๊กเนี่ยค่ะแรงงานไทยที่กลับมาถึงนะคะ ก็นั่งแท็กซี่มาเหมือนกันค่ะจากที่อิสราเอลนะคะที่แคมป์ที่เขาพักเสียค่าแท็กซี่ไป สี่พันสองร้อย บาทค่ะวันนี้ก็ได้นำใบเสร็จแบบนี้ค่ะมาเบิกด้วยกับทางกระทรวงแรงงานนะคะ
อันนี้ของผม เดินทางจากเกล่าไป เกล่าไปสนาม <laughs> ไปเอ่อโรงแรม อินเตอร์เดวิดคอนติเนนตัลครับ
ค่ะที่ศูนย์พักพิงของเราที่จัดหาไว้ให้นะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะราคา
เอ่อสี่ร้อยยี่สิบเชเกลครับถ้า
บาท
rate สิบบาทก็จะสี่พันยี่สิบครับ
ค่ะเขาเป็นมิเตอร์หรือว่าเหมาอะคะ
เลยสี่พัน อันนี้เป็นมิเตอร์ครับ
เป็นมิเตอร์ระยะทางประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ จากที่ผมอยู่จนถึงครับก็ประมาณสามสิบกิโลครับ
จากที่พักใช่ไหม สามสิบกิโลนะคะ
ครับ
พี่อยู่ห่างจากกาซาหรือว่าอยู่ตอนไหนของ
แล้วอยู่ตรงกลางประเทศครับ
อยู่ตรงกลางในระหว่างทางที่เดินทางออกมาจากแคมป์ที่พักอะค่ะจนมาถึงที่พำนักที่สถานทูตจัดให้
เป็น ครับ
ราบรื่นดีไหมคะหรือว่ามีเหตุการณ์แบบเขาทหงทหารมาคุ้มกันหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อราบรื่นดีครับแต่ว่าก็จะมีระเบิดยิงมาบ้างครับเพราะว่าเขามันเป็นเป้าหมายครับเทลอาวีฟ
ค่ะอยู่ห่างจากจุดที่เราอยู่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
<laughs> ครับ ก็ไม่ห่างมากครับมันยิงมาเรื่อยๆครับ
อะไรที่ทำให้เป็นเหตุผลตัดสินใจว่าเอาละกลับดีกว่า
อ๋อแคมป์ที่ผมอยู่ระเบิดลง หลายครั้งมากครับ ก็คือมันมันระเบิดทุก ทุกวันครับตอนเย็นด้วยนอนไม่หลับเลยครับ <laughs> เพราะว่า
จนค่ะ
เหมือนระเบิดมาแล้วมันแตกที่บนหัวนะครับแล้วเรานอนอยู่เตียงมันสั่นทุกวันนะเรานอนไม่ได้ครับจน
อืม
จนรู้สึกผวาครับ
สักกี่วันมาแล้วอะคะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดครับ
เจ็ดแล้วก็เรื่อยๆมาจนถึงวันนี้เท่าไหร่อะคะ
ครับ จนถึงวันที่ตัดสินใจกลับก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
ก็ยังมีเสียงระเบิดลงอยู่
ตุลา <laughs> ทุกวันครับ ไม่ไม่มีวันหยุดครับ